กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังแล้วก็รับชมที่ Channel นะครับ วันนี้ที่ Channel ได้นำเสนอพระคาถา มหาเสน่ห์จับมือหญิง เสกคาถา3ที7ที ภาวนาจับมือหญิงดีนักแล หนุ่มใช้ได้สาวใช้ดี ก่อเกิดเมตตามหานิยม เป็นมหาเสน่ห์ดีนักแล เสกแป้งผัดหน้า เสกลิปสติกสีปากเสกเครื่องหอม เสกน้ำหอมทาตัวยิ่งดี พระคาถานี้เป็นพระคาถาที่เกี่ยวกับมหาเสน่ห์ ตั้งจิตตั้งใจให้มีสมาธิแน่วแน่ ว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมละลวย มหาละลวย เห็นกูให้งงงวย พิศวาสขาดใจ อ่อนละมุนละไม เกรงใจรักกู โอมพระเนตรทั้งสอง เป็นบ่วงคล้องตานาง พระราหะ พระราโหม อิทธิโย ปัญชนาทโป เอหิมามะ โอมละลวย มหาละลวย เห็นกูให้งงงวย พิศวาสขาดใจ อ่อนละมุนละไม เกรงใจรักกู โอมพระเนตรทั้งสอง เป็นบ่วงคล้องตานาง พระราหะ พระราโหม อิทธิโย ปัญชนาทโป เอหิมามะ โอมละลวย มหาละลวย เห็นกูให้งงงวย พิศวาสขาดใจ อ่อนละมุนละไม เกรงใจรักกู โอมพระเนตรทั้งสอง เป็นบ่วงคล้องตานาง พระราหะ พระราโหม อิทธิโย ปัญชนาทโป เอหิมามะ